เป็นเจ้าของ XPENG G6 ง่ายกว่าที่เคยนะครับกับแคมเปญสุดเร้าใจในเดือนกรกฎาคมนี้ครับต่อที่ 1 ไร้ดอกเบี้ย 0% นะครับนานสูงสุด 72 งวดหรือ 6 ปีเลยนะครับซึ่งจะผ่อนต่อเดือนโดยประมาณสัก 15,989 บาทเท่านั้นนะครับต่อที่ 2 ครับช่วยผ่อน 5,000 บาทนาน 12 เดือน อย่างเราผ่อนเดือนละ 15,989 บาทนะครับ จะเหลือ 10,989 บาทนานถึง 1 ปีครับต่อที่ 3 ประกันชั้น 1 นาน 2 ปีนะครับนอกจากนี้ยังได้ wall box พร้อมติดตั้งนะครับ 7.4 กิโลวัตต์นะครับ Portable Charge ครับหรือสายชาร์จฉุกเฉิน 16 แอมป์ 1 เส้นครับซึ่งแคมเปญนี้เริ่มต้นขึ้นนะครับนับตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไปนะครับจนถึง 31 กรกฎาคมนี้ครับ แล้วมาพบกับก๊อฟได้ที่ XPENG สาขาสุขุมวิทนะครับ